ขออนุญาตอันนั้นเด้อ <laughs> เออโอ้ยก็หนูอยากไป
เอามา
ไปทีมกล้องเขาสันเด้ออืมมันเป็นจังไดกับหัวหน้าคือตอดมาคักแท้ตะกี้ก็
บอสิมาถามเขาว่าเขาเฮ็ดอีหยัง
ถามซื่อ
แม่น
แต่ก็บ่ได้ให้ยากนำดอก
ๆแต่ก็บ่
แต่ก็บ่ได้ให้ยากนำดอกก็บ่ได้ว่าก็บ่ทันได้กินของเช้าแต่ตื่นถึงก็บ่ทันได้กินหยังอยู่แต่ว่าก็บ่ได้ว่าสิมากินนำเขาดิบ่ได้ให้ยากนำปานนั้นนะ
เออ เออ เพิ่นว่าบ่ให้ยากนำเด้กอบ
ซื้อมาจากโลล่ะ
อืม
อืมสอง
<laughs> ตอดมาตอดมา
บ่ได้ให้ยากนำ
สองโลนิดๆ
เออ อยากให้เขาอันนั้น
มันข้าวบ่ล่ะอัน
<laughs> ความว่าอยากนำเขาซะเนาะ
หาแนวเล่นยังไง
มันข้าวบ่ล่ะปลาหมึก
เออ
กะจีกะจีข้าวๆในจังน้อยนั่นแหละ
อันสุกแล้วมันก็สิบ่ข้าวเนาะหรอกเนาะ
อืม เออ แม่น
บ่ได้ให้ยากนำดอก
ถ้วยเนี้ยไว้ไผล่ะเนี่ย
ถั่วถั่ว
เอาไว้ผู้ใดล่ะถ้วยจังซี่
แอบมาหลอกกิน
เขาก็ยังบ่เขาก็ยังบ่ชวนอีกก็
โอ้แต่ก็บ่ได้ให้ยากนำดอกว่าเรียนไม่อยู่กิน
มาแล้วนั่น นั่น
ว่าจะเป็นโคกทางที่
จ้างมาเด้อก็บ่ได้ก็บ่ได้อายก็บ่ได้ให้ยากนำดอก
สั่ง สั่งสั่งโลดเด้อ
เขา
นิสัย
มีเงินจ่ายบ่ก็บ่ให้ยากนำดอก
บ่เป็นหยังดอก
ไม่แอบ
เอาแบบเอาพักใส่ดอกสิ
ไม่แล้ว
ฮะ เออ อืมนั่งไกล
ก็บ่เป็นหยังบ่ยากนำดอก
<laughs> อีเจ้า
เห็นดิ
อีเจ้าของอั่น
น้ำซุปเข้มบ่นี่มันเข้มบ่ล่ะน้ำซุป
เข้มในจักหน่อยอยู่จ้า
ฮะ
ตอนนี้ประมาณสี่ช่องแล้วค่ะตอนนี้
โอ้ยกันนะ แม่นค่ะ
ใช่ เอาเหมือนที่เรา
ว่าสิมาเบิ่ง
เอาเหมือนที่เรากินมา
ว่าสิมาเบิ่งอันเพิ่นเฮ็ดสะดอ
ว่าหันผมไปนั่งกันกินสมอยู่ในครัว
เอาออกเป็นหน้าไง
เพื่อนคือว่าเป็นผัดกะเพรา
ตอดมา ตอดมาค่ะ
คอยรู้สึกว่าถ้าคอยเป็นอัน
พี่กอบ
กับยุกิเป็นลูกพ้นกับปลาแตนนี่แหละ
<laughs>
ก็เจ้าว่าแม่เขาเจ้าวิสองยูทูบเบอร์น้ำกลนะสวัสดีทุกช่องนะครับเด้อสวัสดีครับครับผมทุกช่องเลยนะครับ
พี่ พี่กอบ อย่าค่ะ พี่กอบเป็นพี่กอบเป็นเจ้าของอันนี้ค่ะ
ทุกช่องพระเอกเสกแล้วก็นางเอกตู่แล้วก็นางเอกอ้อนนางเอกโบ
พี่กอบ พี่กอบซื้ออันนี้มาเลี้ยง
บ่เป็นหยังค่ะหัวหน้าบ่ให้ยากนำดอกค่ะ
กินก้อนโลดเด้อจ้าบ่ให้ยากน้ำดอก นี่เนาะค่ะ อันพระเอกกอบเพิ่นซื้อหมูจุ่มมามาสู่เพิ่นกิน
ซ้อมกันได้ดอกบ่เป็น
ผู้นี้สองคนนี่ก็ไลฟ์สดอยู่
นะ
เพิ่นได้กินเขาอะเฮ็ดหมูจุ่มเพิ่นได้กินซื่อๆค่ะ เขาบ่ทันได้เอิ้นดอกสองคนนี่
เพราะว่าถ้าเกิน
เขาบ่ทันเอิ้นมานั่งก่อนมาเถียงกินเถียงอยู่เถียงกินค่ะ
หนูว่าหนูถ่ายช่องดีกว่า
ค่ะ
แต่อยากเข้มในจักหน่อยอยู่ด้วยจ้า
เพิ่น
บอนี่นี่
เห็นไหมค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือหยังครับ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มเป็นตาเสียบอยู่นี่เนาะ
นะคะพี่น้อง
หนูว่า
เห็นบ่
เป็นไข่อยู่ดอกน้ำจิ้มก็ได้
หนูว่าช่องน่าสนใจมากกว่าเพราะว่าช่องมีความพยายาม
น้ำจิ้มยังครับ
น้ำจิ้มสุกี้
มากเลย
แต่ก็บ่ได้ให้ยากน้ำดอก
เออ
เออ
บ่ได้ให้ยากน้ำดอกมันธรรมดา
เอิ้นเขาไปล่ะกอบเพิ่นเขาไปหลายเที่ยแล้ว
ว่าท่านได้เอิ้นอยู่
มานาหนูกับน้องยูกิ
ว่าท่านส่วนไอ้กินอยู่
มานั่งกินหมูกระทะตอนนี้มี
เก็บกินเบิดมือครับกินเลยตลอด
มาเถียงกินค่ะพี่น้องนี่นี่นี่เถียงเถียงกินสองคนนี่เถียงกินค่ะ